ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน สิบเอ็ด ปีฉลู ตรงกับวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ วันพยาบาลแห่งชาติ วันรักต้นไม้แห่งชาติ วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ และวันออกพรรษา คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานวันนี้จะมีความยุ่งยากพอสมควร คนที่ทำธุรกิจมักจะขาดเงินทุนหมุนเวียน และยากที่จะมีใครมาช่วยเหลือ ทำให้คุณค่อนข้างจะหมดกำลังใจได้ง่าย ซึ่งอย่าปล่อยให้ความรู้สึกเช่นนี้ ทำให้คุณไม่ยอมก้าวต่อนะคะ อย่างไรก็ดี ไม่ควรเริ่มงานใหม่ หรือตัดสินใจร่วมลงทุนกับใครในวันนี้ค่ะ การเงิน คุณมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ เพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือคนรัก มีส่วนช่วยในเรื่องเงิน วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้ของขวัญ ของสวยงาม ของมีค่าจากคนรักหรือคนใกล้ชิด ความรักและครอบครัว ความอึดอัดคับข้องใจในเรื่องระหว่างคนรัก หรือคนในครอบครัวของคุณ จะทำให้คุณคิดมาก เครียด และอาจถึงขั้นล้มป่วยได้หากเป็นปัญหาที่จำเป็นต้องหันหน้าเข้าคุยกัน ก็ขอให้รีบเปิดใจคุยกัน และคลี่คลายปัญหาให้เร็ว เชื่อว่าจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นได้ ส่วนคนโสด วันนี้คุณอาจต้องอึดอัด ขมขื่นใจกับการถูกบังคับในเรื่องของหัวใจ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความรัก สามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณฝ่าฟันมามาก ทำให้ธุรกิจและหน้าที่การงานของคุณในวันนี้มั่นคง วันนี้คุณจะชอบวางอำนาจมากไปหน่อย ทำให้ผู้ร่วมงานที่ทำงานกับคุณค่อนข้างเกรงและกดดัน ผ่อนคลายบ้างนะคะ การเงิน คุณมีลางสังหรณ์ที่ดีในการหาเงิน โชคทางการเงินมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องในวันนี้ การเงินคล่องตัว ทั้งสมองคุณยังแล่นชิว ถ้าพูดถึงเรื่องการหารายได้ ติดแต่คุณชอบสั่งการมากกว่าที่จะลงมือทำ บางครั้งก็เสียโอกาสได้ ความรักและครอบครัว คุณไม่ใคร่จะสนใจในเรื่องทางเพศ หรือความหวานชื่นโรแมนติก อยากค้นหาความสุขอันยั่งยืนทางด้านจิตใจ คนที่คบกันอยู่ก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ เอื้ออาทรต่อกัน แต่ยังไม่มีแผนการร่วมกันในอนาคต ครอบครัวมีความสุข และพากันทำบุญสร้างกุศลร่วมกัน สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัว ความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อย ผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน จะมีข่าวดีเรื่องงานใหม่ หรืองานที่คุณคาดหวังไว้ จะประสบความสำเร็จ ซึ่งจะทำให้คุณก้าวขึ้นสูงไปอีกระดับหนึ่ง วันนี้งานที่ทำอยู่จะสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ การเข้าหาผู้ใหญ่อย่างนอบน้อม จะเป็นสิ่งที่สร้างความก้าวหน้าให้กับคุณได้ การเงิน การเงินคล่องมือ คุณจะมีโชคจากผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศชายที่มีอำนาจ จะช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือให้คำแนะนำทางด้านการเงินกับคุณเป็นอย่างดี งานที่ต้องใช้ความตัดสินใจที่เด็ดขาด และแสดงภาวะความเป็นผู้นำ ในโปรเจกต์และโครงการใหญ่ๆ จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ และหากพบปัญหาเรื่องเงิน ก็จะได้รับความช่วยเหลือค่ะ ความรักและครอบครัว สาวโสดมีเกณฑ์ได้พบกับพ่อม่ายเงินหนาเข้ามาติดพัน ลองพิจารณาดูก็ไม่เสียหลายนะคะ เพราะเขาจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้ ส่วนหนุ่มๆ จะได้ใจสาวที่หมายปองในวันนี้ จำเป็นต้องกระเป๋าหนักค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ทำงานเอาแต่อารมณ์จนถูกมองว่าผีเข้าผีออก คุณกระตือรือร้นอยู่ดีๆ ก็กลับอยากจะทิ้งงานไปซะเฉยๆ วันนี้อารมณ์แปรปรวนหนัก งานที่ได้จึงไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอัน ให้ระวังในเรื่องการตกปากรับคำเรื่องงานกับใครไว้ด้วยนะคะ เพราะอาจเสียงานทำให้เสียชื่อได้ การเงิน คุณหมุนเงินได้คล่องมือ มีรายได้จากต่างประเทศหรือชาวต่างชาติ ถ้ามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ จะทำเงินให้ได้มากเป็นพิเศษ แล้ววันนี้คุณจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางการเงิน และยังมีโชคในการเสี่ยงอีกด้วย ถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็พอจะทำให้ยิ้มได้บ้าง ความรักและครอบครัว คู่รักที่รอคอยทายาทจะได้รับข่าวดีในวันนี้ค่ะ คุณและครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะสังสรรค์กันอย่างมีความสุข หรือได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน คนโสด คุณสุขใจกับรักที่กำลังเดินทางเข้ามา ถึงแม้จะเป็นการรักแบบแอบรักก็ตาม สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน การงานต้องดิ้นรน ไขว่คว้า และดูทางหนีทีไล่ให้ดี ระหว่างงานที่เสี่ยง งานที่เกี่ยวกับอบายมุข ที่มักจะทำให้คุณทำในสิ่งที่ผิดพลาด ถูกหมายหัว อย่าหวังความเจริญก้าวหน้าในงานที่ไม่ถูกกฎหมาย เพราะมักจะไม่ยั่งยืน และเป็นผลเสียแก่คุณในระยะยาว การเงิน คุณตึงเครียดเรื่องการเงินมานาน วันนี้จะเป็นวันที่ความตึงเครียดนั้นจะคลายลงได้ มีสัญญาณที่ดีในเรื่องรายได้ที่เพิ่มขึ้น และหนี้สินที่ลดลง งานที่เกี่ยวกับน้ำจะทำเงินได้ดี หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลงทุนใหม่ๆ เกี่ยวกับธุรกิจดังกล่าว ความรักและครอบครัว วันนี้หากปล่อยให้เครียดจะเกิดความเจ็บป่วยกับคุณขึ้นได้ โรคที่เกี่ยวกับประสาท สมอง และโรคที่เกิดจากความเครียดต่างๆ จะสุมรุมเข้ามาให้คุณต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้ จึงควรผ่อนคลายให้มาก อย่าปล่อยให้ตนเครียดเด็ดขาด ความรักไม่เป็นไปดังใจ ควรห่างกันสักพัก ให้ระยะทางช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานพบปะลูกค้า หรืองานที่ต้องเดินทาง เกี่ยวกับการเดินทาง ขนส่ง จะโดดเด่นและมีชื่อเสียง คุณกระตือรือร้นเป็นอย่างดี และอารมณ์ดีทั้งวัน ทำให้บรรยากาศในการทำงานไม่เครียด คุณมีเสน่ห์ต่อผู้คน ทำให้ใครก็อยากทำงานร่วมกับคุณ การเงิน วันนี้ต้องเหนื่อยสักหน่อย แถมยังเบื่อกับการต้องดิ้นรนหาเงินอีกด้วย แต่เพราะความจำเป็น ทั้งหนี้สินและค่าใช้จ่ายประจำ ทำให้คุณหยุดไม่ได้ ถึงจะอยากพักแค่ไหน ขอให้อดทนนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว ระวังการทะเลาะกันอย่างรุนแรงกับคนในครอบครัว ต้องใจเย็นให้มาก เพราะมีเกณฑ์ที่จะถึงขั้นเก็บไม้เก็บมือไม่อยู่ ทำร้ายร่างกายกันได้ และระวังอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง ที่จะเกิดกับคนรักหรือคนในครอบครัวคุณได้ งดการเดินทางไกล หรือทำอะไรที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บในวันนี้นะคะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี ความรักราบรื่น เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันศุกร์ การงาน หากคุณคิดจะเพิ่มทุน ขยายกิจการ หรือออกมาทำกิจการส่วนตัว วันนี้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ และเป็นฤกษ์ดีในการทำตามที่ใจคิด การงานที่มีอยู่ก็จะเจริญก้าวหน้า การค้าขายโดดเด่นกว่าคู่แข่ง คุณยังมีไอเดียที่จะสร้างคุณค่าให้กับสินค้าและบริการของคุณให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย การเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินกับการรักษาตัวในโรงพยาบาลของตนเองหรือคนในครอบครัว ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน วันนี้ไม่ควรใช้เงินลงทุนหรือซื้อของชิ้นใหญ่ เพราะมีสิทธิ์ที่จะถูกโกง ถูกหักหลังสูง ความรักและครอบครัว เบื่อหน่ายความรัก คู่รักก็อยู่กันแบบเซ็งๆ ควรหากิจกรรมที่ตื่นเต้นทำร่วมกัน คนโสด คนที่เข้ามาจีบคุณวันนี้ มักจะเป็นคนที่คุณไม่ถูกใจ ยังไงก็อย่าเพิ่งรีบตัดรอนนะคะ สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน ความซื่อสัตย์และเอาการเอางานของคุณจะทำให้คุณได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน อีกทั้งหัวคุณยังแล่น มีไอเดียใหม่ๆที่น่าสนใจพลั่งพลูออกมา วันนี้การงานโดดเด่นจะได้รับโอกาสที่ดี มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้น การเงิน จะมีการใช้เงินไปกับการเดินทาง ติดต่องานทางไกล แต่คุณก็จะสามารถวางแผนการเงินนั้นไม่ให้บานปลายได้ และงานเหล่านี้มีผลเป็นรายได้ และกำไรที่งดงามตามมา ถึงเงินจะยังไม่ตรงตามเป้า แต่ก็ไม่ทำให้เดือดร้อนขัดสนแต่อย่างใดค่ะ ความรักและครอบครัว คุณมีทิฐิมาก โดยเฉพาะกับคนในครอบครัว ซึ่งมักจะส่งผลเป็นความทุกข์ใจให้แก่ทุกฝ่าย ขอให้ลดความเอาแต่ใจลงมาสักหน่อย หันหน้าเข้าหากัน ความเย็นชาในครอบครัวก็จะลดลง ส่วนคนโสด ยังไม่เหมาะที่คุณจะเข้าหาใครในวันนี้ เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกมองในทางไม่ดี สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตก ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ